ตะกี้ผมบินโดรนเห็นด้านหลังเป็นอะไรพี่
รถไฟรางคู่
รถไฟรางคู่
ใช่ครับเปิดใช้ 2,570
แบบที่พี่ตั้มบอกเลยตะกี้ผมออกมาจากที่ดินไม่ถึงครึ่งโลอ่ะอันนี้เป็นรางรถไฟรางคู่ฝั่งตรงนู้นเป็นบายพาสฮะเป็นบายพาสซึ่งไกลมากนะต้องบอกว่าโอ้โหเจริญมากเจริญมากรางรถไฟนี่อีก3 ปีจะเปิดใช้แล้วนะตรงนี้เลยฮะใกล้ๆเลย
ฝั่งนู้นเขาประกาศขายตอนนี้อยู่ที่2.6 ล้าน
แล้วฝั่งนู้นอ่ะพี่
ฝั่งนี้ขายอยู่2.5 ล้าน
2.5 ล้านถูกกว่าแน่นอน
อุ้ยถูกกว่าเยอะ
อ่ะถูกกว่าเยอะนะ สวัสดีครับอูดูที่ครับวันนี้สำหรับใครที่อยากจะทำอพาร์ตเมนต์นะฮะหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าโกดังเก็บของที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเราเนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าอยู่อำเภอเมืองนี่เองครับขนาดที่ดินนะ8 ไร่กว่าๆกำลังสวยเลยไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ดินมา ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ดินแล้วก็คือตอนนี้ปัจจุบันกำลังปลูกมันอยู่นะฮะแต่ว่าเราสามารถเคลียร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ตั้มเลยดีกว่าเจ้าของที่ดินพี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอูครับสวัสดีครับ
ครับ จะบอกว่าพี่ตั้มนี่เป็นรุ่นพี่ผมตั้งแต่ผมทำงานแรกๆเลย
ครับผม
นะฮะซึ่งโอ้โหเป็นไงตอนนี้เจ้าของที่ดิน
ใช่ครับ
พี่เป็นคนพื้นที่ที่นี่อยู่แล้ว
เราไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆจริงๆเราคนพื้นที่อุบลราชธานีตัวนี้เราโอนมาประมาณสัก11-12 ปีแล้วใช่ครับ
ก็คือซื้อไว้10 กว่าปีแล้วซื้อทิ้งไว้
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ตั้มนะ
ครับผม
เคยได้ยินร้านนายตั้มข้าวแกง10 บาทไหม
เฮียตั้มข้าวแกง10 บาทไหมครับ
เฮียตั้มข้าวแกง10 บาทนี่ดังนะโอ้ออกเวิร์กพอยต์ทุกช่องเลยนะฮะวันนี้เป็นเจ้าของที่ดินติดต่อให้อู่มารีวิวนะฮะอ่ะมาดูที่ดินกันดีกว่าพี่
ครับผม ที่ดินแปลงนี้มันก็อยู่ที่8 ไร่ 1 งานกับ52
8 ไร่ 1 งานกับ52 ตารางวา
ใช่ครับความกว้างตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก77 เมตร
77 เมตรเกือบ100นะ
ใช่ครับ
นี่ฮะโอ้โห
ฝั่งนู้นยาวลงไปก็อยู่ที่ประมาณ146หรือ156ถึงรั้วนู้นเลย
ตรง สุดรั้วนั่นเลยนะพี่
ใช่ครับ
แล้วตะกี้ที่ผมเห็นเนี่ยตะกี้ผมบินโดรนเห็น ด้านหลังเป็นอะไรพี่
รถไฟรางคู่
รถไฟรางคู่
ใช่ครับเปิดใช้ 2,570
อีก4 ปี3 ปีกว่าๆ
3 ปีกว่าๆใช่ครับ
เปิดใช้แล้วจะราคาขึ้นแน่นอน
ก็คือฝั่งนู้นเขาประกาศขายตอนนี้อยู่ที่2.6 ล้าน
ฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับก่อนมาถึงแปลงเราเนี่ย
แล้วฝั่งนู้นนะพี่
ฝั่งนี้ข้างหมู่บ้านจัดสรรนี่เขาขายอยู่2.5 ล้าน
2.5 ล้านแสดงว่าถูกกว่าแน่นอน
อุ้ยถูกกว่าเยอะ
อ่ะถูกกว่าเยอะนะ8 ไร่กว่าถูกกว่าเยอะฝั่งนู้นเป็นอะไรพี่ตั้ม
หมู่บ้านจัดสรร
เป็นหมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้านจัดสรรแล้วเห็นหลังคาไว้ไหว
โอ้โหจะบอกว่าตะกี้ผมขับเข้าไปในซอยค่อนข้างที่จะมีความเจริญนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยปั๊มอะไรเต็มไปหมดเลยสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบเลยอยากดูพื้นที่ขอบเขตของพี่ตั้ม
ได้เลยครับอันนี้ถนนดีไฟฟ้ามาครบ
เป็นยังไงบ้าง ดูถนนฮะ
ถนนดีไฟฟ้ามาครบไม่ต้องรอความเจริญใครอยากมาทำโกดังมาพร้อมตอกเสาเข็มได้เลย
อ่ะ อันเนี้ยถนนเนี่ยกว้าง 8 เมตรแน่นอน เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ของพี่ตั้มนี่ติดตรงกำแพงนี่นะฮะ
ติดกำแพงเลยใช่ครับฝั่งนี้จะ156 เมตร
156 เมตร
ฝั่งนี้จะ166 เมตร
อ๋อ เป็น
ค้างหมู
ทรงคางหมู
ใช่ครับ
อ๋อ ตรงนี้ที่ตอนแรกผมเกริ่นไปต้นคลิปพี่ตั้ม
ครับ
มันเหมาะกับการทำอะไรบ้าง
หนึ่งผมว่ามันหมู่บ้านจัดสรรอย่างน้อยๆได้อยู่เดียวประมาณ50 แปลงถึง55 แปลง
ได้แน่ๆ
ได้แน่ๆ
บ้านเดี่ยวนะ
บ้านเดี่ยวประมาณ
แล้วดูฝั่งนู้นดิ
ฝั่งนู้นเขาขายกันหลังละ3 ล้าน
โอ้โห อ่ะ อันนี้สำหรับข้อมูลเบื้องต้นสำหรับนักลงทุนนะอสังหาริมทรัพย์
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอยากจะทำจริงๆต้องมาติดต่อพี่ตั้มนะ
ได้ครับ
จริงๆโกดังก็ทำได้
ถ้าโกดังขนาดใหญ่รถใหญ่เข้าได้นะแต่ถามว่าถ้าทำเป็นโกดังจริงๆผมว่าให้เหมาะสม
เหมาะสมนะ
เพราะว่าออกไปนี้1 กิโลเส้นมิตรภาพขึ้นขอนแก่นภาคอีสาน
ครับ ครับ
ขอนแก่นอุดรหนองคายเอเชียแล้ว
ที่ต้องถามพี่ตั้มเนี่ย เพราะว่าพี่ตั้มเนี่ยทำหลายธุรกิจมาก
ใช่ครับ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ทำอะไรอีกพี่
ระบบหลังบ้านออนไลน์ห้องเช่าใครผ่านไปผ่านมาจตุจักรอยากมีพื้นที่ขายของก็ติดต่อเราได้
โอ้ได้หมดเลย นี่แหละฮะ คือเหตุผลที่ปรึกษาพี่ตั้มว่าควรจะทำอะไรดี
ใช่ครับหรืออย่างนี้ของเรามันรอไม่ได้เรามีธุรกิจที่จะไปข้างหน้าถ้าใครเป็นนักลงทุนแปลงนี้ถ้าอดทนได้สักปี2
ครับ
ปีหรือ3 ปี ผมว่ามีกำไรเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า1 เท่า
2 ปีเท่านั้นอ่ะพี่
ประมาณสัก2 ปีถึง3 ปีเพราะว่ามันจะมาพร้อมกับรถไฟรางคู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ใกล้ๆดีเลยน่ะ
ใช่ครับสมมตินะยกแปลงเราจบที่19 19ถ้าอดทนได้2 ปีอาจจะมี 29 มีแน่นอน
มีกำไรแน่ๆ อันนี้พี่ตั้มมองขาดแน่นอนครับ
confirm
หลายๆคนก็คงถามนะ เรื่องสาธารณูปโภคพี่
ครับ
น้ำกับไฟ
ถึงหมดแล้ว
ถึงหมดแล้ว
เสาไฟฟ้าเห็นไหมครับ
ตรงนี้
ถ้าเรามาทำโกดังไฟฟ้าก็มาเลยตืดตืดน้ำก็มาแล้วตืดดูถนนก็รู้
คือคิดง่ายๆ บ้านอยู่ตรงเนี้ย แล้วหลังเริ่มเลย แล้วหมู่บ้านอยู่เนี้ย ไฟไม่มีไม่ได้นะฮะสภาพที่ดินเป็นไงพี่
ถูกต้องครับ ไม่ต้องถมอ่ะคือถ้าคนมาทำโกดังอ่ะเอาวิศวะเข้ามาปรับเกลี่ยพื้นที่นิดนึงอาจจะมีแบบ
โปะบ้าง
โปะนิดหน่อยลงเข็มได้เลย
นี่ผมขออนุญาตนะ ดู ระดับถนนนิดเดียว อันนี้คือแปลงของพี่ตั้มนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปรียบเปรยนิดนึงแล้วกัน ใกล้ๆเคียง พื้นที่ดินใกล้เคียงแล้วกัน จะค่อนข้างต่ำกว่า แล้วก็ไร่หนึ่งเนี่ย ถมเมตรหนึ่งอ่ะ เป็นแสนนะ
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่ต้องถม คุณไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะครับ ในฐานะที่พี่ตั้มเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่
ครับ 11 ปี
11 ปี ใกล้อะไรบ้างพี่
ออกไปนี้ประมาณ1 กิโลก็จะเป็นถนนมิตรภาพสายบายพาสไปขอนแก่นเนาะ
ครับ
มันก็จะมีปั๊มเชลปตท.ปั๊มตาดาวตรงนี้ครบวงจรแล้ว
ปั๊มมีแน่นอน
ทุกปั๊มครบวงจร
โอเค
ออกไปตรงนี้เขาเรียกว่าบายพาสโคราชเส้นใหม่
ครับ ครับ
ประมาณ 1.5 กิโล
ตลาดโรงพยาบาลมีไหม
ตลาดโรงพยาบาลก็มี ถ้าเป็นชุมชนอย่างนี้
ครับ
โรงพยาบาลก็เข้าไปตรงมหาราชประมาณสัก5 กิโล
ไม่ไกลนะ5 กิโลเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะ
มหาราชใช่ครับ
โอเคนี่นะฮะก็รายละเอียดประมาณนี้ซึ่งผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าผมบินโดรนให้ดูน่าจะเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้ว ค่อนข้างที่จะเจริญเลยครับ
ครับผมโลตัสจอหอก็ประมาณสัก3 กิโล
ตรงนี้เอง
ใช่ครับ
3 โลนะฮะ
ราชภัฏก็ประมาณ4 กิโล5 กิโล
โอ้ก็เปิดหอก็ได้นะเนี่ย
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปดูหลักหมุดตรงนู้นไปดูกันไป ตอนนี้ที่เรามาเนี่ยตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมง
ใช่ครับ
พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ
ผมไม่ต้องดูเข็มทิศเลย
อือฮึ
ฝั่งนี้ทิศตะวันออกแน่นอน
อือฮึ
ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะ
หลังยุงนะฝั่งโน้นใช่ไหมมันก็เข้าคอนเซ็ปต์ฮวงจุ้ยเลย
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ผมจะบอกว่าถนนน่ะกว้างมากสังเกตจากรถตู้ได้นะนี่รถตู้ดูฮะรถตู้ยังเหลือขนาดเนี้ยอันนี้เลนเดียวนะ ปลายเขตเราจะอยู่ตรงนี้
ใช่หลักเขตเราจะอยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้จะยาวไปประมาณสัก166 เมตร
166 166 เมตร
ใช่ครับ166 เมตร
ยาวไปเลย
ยาวไปเลย
ที่พี่ตั้มบอกว่าถ้าอดทนได้อีกประมาณ3 ปี
ครับ
ถ้าสมมติคนมีกำลังซื้อเก็บไว้
ใช่ครับ
แล้วปล่อยเช่าต่อได้ไหม
ได้เลย
คือเขาก็ยังอยากจะทำอยู่
เขา ก็ยังอยากทำอยู่เหมือนเดิม
ปีละหมื่นกว่าถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ดีนะพี่
อุ้ยแบงค์เท่าไหร่ศูนย์จุดเท่าไหร่
<laughs>
ลองคำนวณดู
นี่จะบอกว่าคุยกับพี่ตั้มนี่ตัวเลขมาแบบดีดเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดนะ เรามาอยากรู้ราคาละพี่
คือฝั่งนู้น2.6 ล้านฝั่งนี้2.5 ล้าน
ใช่
จริงๆเราขอ2พอ
ขอ2
ถ้ายกแปลงเอาลดให้อีก
ยกแปลงหมายความว่าก็คือซื้อทั้งโฉนดนั่นแหละ
ใช่ครับ
ลดอีกเท่าไหร่พี่
เป็นแสน
ลดอีกเป็นแสน ใครสนใจนะอยากจะทำธุรกิจบ้านจัดสรรนะฮะหรือว่าโกดังเก็บของอย่างที่พี่ตั้มบอกแล้วก็ระหว่างนี้รอเก็งกำไรที่ดิน ติดต่อมาเลยนะฮะที่ LINE @auland @อูแลนนะหรือโทรนะ 090-199-9369 ครับย้ำราคาอีกทีผมเคลมงี้ได้ไหมพี่ตั้ม
อ่า
ปกติฝั่งนู้น
2.5 ล้าน
2.5 ล้าน 2.6 ล้าน
ครับ
เราไม่ถึง2 ล้าน
ใช่ครับ
เคลมได้ไหม
เคลมได้เลยครับ
โอเคไร่ละไม่ถึง2 ล้านขนาด8 ไร่ 1 งานกว่าๆนะฮะค่าโอนเหรอพี่
ค่าโอนก็เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวดูกัน
อือฮึ
จะว่าจะต่ออีกหรือเปล่า
ใช่
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับ
ได้ครับ
สวยจริงๆพี่
ไม่ต้องถม
ไม่ต้องถมแล้วเนี่ยดูระดับถนนเลยเนี่ย แบบที่พี่ตั้มบอกเลยเมื่อกี้ผมออกมาจากที่ดินไม่ถึงครึ่งโลอ่ะอันนี้เป็นรางรถไฟรางคู่ปึ๊บฝั่งตรงนู้นเป็นบายพาสฮะ เห็นไหมเป็นบายพาสซึ่งไกลมากนะต้องบอกว่าโอ้โหเจริญมากเจริญมากรางรถไฟนี่อีก3 ปีจะเปิดใช้แล้วนะตรงนี้เลยฮะใกล้ๆเลยเขามีทำรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยของรางรถไฟนะ สะดวกมากเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ออกมาจากซอยในที่ดินแล้วนะฮะที่เราจอดแวะดูหลังรถไฟรางคู่นะนิดเดียวเองรวมแล้วไม่ถึงกิโลเลยฮะแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่บนเส้นบายพาสแล้วก็นี่ฮะฝั่งนี้ฮะก็เป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะฮะแล้วก็มีเชลมีบิ๊กซีมินินะฮะมีอะไรเพียบเลยร้านอาหารร้านสะดวกซื้อนะฮะมีร้านปะยางด้วย เรียบร้อยฮะการรีวิวครั้งนี้ผมต้องบอกว่า สำหรับผู้ที่จะลงทุน นักลงทุนไม่ว่าจะทำบ้านจัดสรรอสังหาริมทรัพย์เก็งกำไร ผมว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยถ้ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเสร็จแล้วราคาอัพแน่นอนแล้วก็อยู่ใกล้บายพาสมากเลยสิ่งอำนวยความสะดวกนี่เพียบเลยฮะเราสรุปกันอีกทีหนึ่งที่ดินแปลงนี้นะมีทั้งหมด8ไร่1งาน59ตารางวาขายเนี่ยต่ำกว่า2ล้านแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับคุยกันที่ดินรอบข้างนี่2ล้าน5บ้าง2ล้าน6บ้างนะครับแล้วก็ค่าโอนเนี่ยแล้วแต่ตกลงน้ำไฟพร้อมแล้วถ้าใครสนใจนะครับแอดไลน์มาที่ @auland @uland นะหรือโทร 090-199-9369 ครับติดต่อมาได้เลยอูดูที่ยินดีรับใช้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ